ผลิตภัณฑ์ที่ทดแทนมื้ออาหารนะคะ คืออะไรนะคะ คือเป็นทางเลือกใหม่ค่ะ สะดวกรวดเร็วนะคะ อร่อยค่ะ แล้วสารอาหารเนี่ยครบถ้วนตามหลักโภชนาการด้วย แก้ไขถึงต้นเหตุค่ะ ต้นเหตุของปัญหาของเรานะคะ ด้วยสารอาหารที่เหมาะสม แต่กี้เราก็จะได้ฟังไปแล้วใช่ไหมคะว่าไขมันของเราเนี่ย เกิดมาเนี่ยเรามีไขมัน3ส่วน ไขมันใต้ผิวหนัง ไขมันที่ผิวหนังและไขมันในหลอดเลือด ที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือไขมันที่ช่องท้อง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราอ้วนด้วยอาหาร เราก็ต้องใช้อาหารค่ะทุกคนเพื่อเป็นการลดน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ โปรแกรม GST Slim Up ของเรานะคะ เข้าคอร์สของเรานะคะ กินอิ่ม สารอาหารครบ ไขมันลด สุขภาพดี และชะลอวัยไปด้วยกันนะคะ ด้วยการลดไขมันเฉพาะบุคคลค่ะ วันนี้ทุกท่านจะได้เรียนรู้ใน 5 ส่วนสำคัญนะคะ ที่ Coach Gina จะเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ เรื่องแรกค่ะ ก็คือ 1 ค่ะ เอาไขมันเก่าเนี่ยให้หายไป ไขมันใหม่ไม่เพิ่มนะ 2 ค่ะ ฟื้นฟูระบบเผาผลาญในร่างกายของเราขึ้นมาใหม่ หรือว่ารื้อระบบฮอร์โมนที่เคยพังอะค่ะ เพราะคนอ้วนส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่ดื้อต่อฮอร์โมน กินอะไรก็อ้วนง่ายนะคะ นะคะ นิดหน่อยเดินผ่านร้านอาหารก็อ้วนแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ พูดขำๆที่เราเคยรู้สึกกันนะคะ 3 ค่ะ พัฒนาการมวลกล้ามเนื้อค่ะ เพื่อให้เราลดอายุเซลล์ได้ค่ะ 4 ค่ะ ทำให้เราปรับสมดุลพลังงานและเข้าใจเรื่องของสารอาหารมากขึ้นค่ะ 5 ค่ะ หลังจากออกคอร์สแล้วเราจะดูแลอย่างไรเพื่อเบนเทนน้ำหนักของเรา ไม่ให้โยโย่แล้วมีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด ทุกท่านจะได้รู้เรื่องราว 5 วิธีนี้เมื่อทุกท่านลดน้ำหนักกับโค้ชค่ะ ลดน้ำหนักแบบมีโค้ชและลดน้ำหนักแบบขายคอร์สซื้อสินค้า ใช้ สารอาหารที่เป็นคอร์สในการดูแลรูปร่างนะคะ แน่นอนค่ะ ในรูปเห็นไหมคะ Heart Rate คือหัวใจที่แข็งแรงมากขึ้น Shape Up คือรูปร่างที่เปลี่ยนไป สุดท้ายเราก็จะชะลอวัยแบบยั่งยืนค่ะ มารู้จัก กลุ่มแรกกันเลยค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะเล่าเรื่องราวของการที่เราจะจัดการไอ้เจ้าไขมันเก่าอย่างไร และ ดูแลป้องกันอย่างไรไม่ให้ไขมันใหม่เพิ่มขึ้นค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูแลค่ะ ผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือเลซิติน E ค่ะ ชื่อว่าเลซิติน E ค่ะ เลซิติน E นะคะ ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ เลซิติน E สามารถช่วยให้ลำไส้ของเราเนี่ยนะคะ ลดการดูดซึมของไขมัน ที่เป็นจำพวกคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วช่วยให้ระบบขับถ่ายของคอเลสเตอรอลของเราเนี่ยออกมาทางอุจจาระได้มากขึ้น คนที่ทานพวกกลุ่มเลซิตินอีของเราเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกได้นะ ตอนที่เราขับถ่ายอุจจาระเนี่ยนะคะ มันก็จะมีพวกน้ำเมือกๆออกมานะคะ แล้วก็จะมีความมันออกมาทางอุจจาระด้วยนะคะ แล้วสามารถทำให้ระดับของคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยลดลงได้ด้วยนะคะ แล้วยังช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดเห็นไหมคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะบำรุงการชะลอวัยและเสื่อมของตับค่ะ แล้วลดความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ แล้วมีส่วนประกอบของผนังเซลล์ และผนังที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ เพราะตัวเลซิตินอีเนี่ยค่ะ คุณสมบัติหลักเลยก็คือกำจัดไขมันที่เกาะตับ ที่เป็นอันตรายมากกว่าที่คิดเห็นไหมคะแต่กี้เราได้เรียนรู้เรื่องไขมันกันแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาจัดการในเจ้าไขมันเก่าให้หายไป แล้วไขมันใหม่ไม่เพิ่มค่ะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ 3 ตัว ตัวที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มของโอเมก้า 3 หรือ fish oil ค่ะ fish oil ตัวนี้นะคะทำจากปลาทะเลลึกหรือปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปลาแซลมอนจากท้องทะเลลึกตัวนี้มีส่วนผสมลงตัวนะคะที่ช่วยลดความเสี่ยง เรื่องการเกิดลิ่มเลือดค่ะ และยังช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ลดการอักเสบในเซลล์ค่ะ และยังช่วยบรรเทาการอักเสบ ของพวกที่เป็นผิวหนังสะเก็ดเงินได้ด้วยนะ ลดการบวมข้อเข่ารูมาตอยด์ได้ด้วยบำรุงสมองและประสาทดวงตาของเราได้ด้วยนะคะสำคัญที่สุดค่ะ ลดภาวะความเสี่ยง เสื่อม และเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ จะช่วยชะลอวัยนะคะสำคัญเลย fish oil นะคะ คือเมื่อเรามีไขมันเยอะในร่างกาย เราก็ต้องใช้ไขมันดีอะค่ะ ไปกำจัดไขมันเลวในร่างกายนะคะ เหมือนกับ fish oil เนี่ยเป็นตัวดี แล้วไปกำจัดผู้ร้ายที่อยู่ในร่างกายเรา หลังจากที่เราวิเคราะห์ร่างกายของเราออกมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเรามีไขมันในช่องท้องของเราเกินระดับ 5 6 7 8 เนี่ย ถือว่าเริ่มมีความเสี่ยงและระดับอันตรายใช่ไหมคะ เมื่อเราใช้ fish oil เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย ไอ้เจ้าผู้ร้ายเนี่ยก็จะกลัวตัว เขาเรียกตำรวจนะผู้ตัวดีนะคะ fish oil ก็เหมือนตัวที่จะไปกำจัดผู้ร้ายนะคะ ที่เป็นไขมันเลว LDL และ HDL ของเรานะคะ ต่อมาค่ะ อีกตัวหนึ่งหลังจากที่เราจัดการไขมันเก่าหายไป ไขมันใหม่ไม่เพิ่มนะคะ ด้วยสารสกัดจาก Green Tea Plus นะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมเข้มข้นของสารสกัด จาก EGCG นะคะแล้วก็เป็นสารสกัดชาเขียวที่มีคาเฟอีนปราศจากคาเฟอีนนะคะมีแคทิชินปราศจากคาเฟอีนค่ะสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะจะช่วยเร่งค่ะกำจัดไขมันเก่าที่สะสมในร่างกายพวกที่มีห่วงนะคะท้องแขนใหญ่นะคะเหนียงประมาณต้นแขนต้นขาที่กำจัดยากนะคะจุดซ่อนเร้นของเรานะคะจะช่วยในเรื่องของความสามารถในกระบวนการการเผาผลาญระดับของไขมันในร่างกายได้ถึง 4% ทีเดียวนะคะฟังแล้วก็ตื่นเต้นเลยใช่ไหมคะกับการจำกัดตัวแรกของเราก็คือกำจัดไขมันเก่าหายไขมันใหม่ไม่เพิ่มค่ะเพราะฉะนั้นเรามาดู step ที่2ของคอร์ส GST Slim Up ของเรานะคะก็คือการดูแลเรื่องของระบบฟื้นฟูระบบเผาผลาญในร่างกาย และรื้อปรับระดับฮอร์โมนใหม่ค่ะสำคัญค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราอ้วนเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรหรือเกิดจุดตรงไหนกันแน่บางครั้งเราก็อาจจะดูแลไม่ตรงจุดนะคะเหมือนคนที่รู้สึกว่าอ้วนง่ายโยโย่บ่อยนะคะหิวบ่อยหิวจุกจิกเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีปัญหาเรื่องการ ดูแลเรื่องการปรับระดับฮอร์โมนนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะ กลุ่มแรกเลยนะคะที่ดิฉันอยากจะแนะนำนะคะ Double X หรือไฟโตเบรนของเราค่ะไฟโตเบรนเนี่ยเป็นสารสกัดจากพืชนะคะซึ่งมีผักผลไม้รวมนะคะ5สีมีวิตามินรวมเกลือแร่รวมและสารสกัดจากพืชเข้มข้นนะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องการป้องกันตับ เคลียร์สารพิษในตับค่ะ แล้วยังช่วยรื้อปรับระดับฮอร์โมนให้มีประสิทธิภาพ แล้วยังช่วยกระตุ้นพลังงานหรือเรียกว่า ATP ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกระฉับกระเฉงหรือความเฉื่อยความเหนื่อยล้าในร่างกายเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้การขับสารพิษในร่างกายดีขึ้นการกำจัดไขมันก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วฮอร์โมนของเราเนี่ยที่เราตรวจวิเคราะห์มาตะกี้ใช่ไหมคะ มีหลายๆท่านใช่ไหมคะที่ดูแก่กว่าวัยของเราเนี่ยวัยเราสมมุติ30อายุเซลล์50อะไรประมาณเนี้ยตัวการให้พลังงาน ATP ตัวนี้ค่ะจะไปช่วยเพิ่มนะคะทำให้การกำจัดไขมันหรือของเสียจะดีขึ้นนะคะและยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมีถึง 3,000 ออแรกนะคะต่อวันก็คือชุด 1,500 2 ชุดก็ 3,000 ออแรกตัวนี้มีผลต่อการล้างขับสารพิษในตับนะคะต่อมาค่ะแล้วใน Double X ก็ยังมีผักผลไม้5สีอย่างที่บอกตะกี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเขียวสีขาวสีแดงหรือสีม่วงแต่ละสีให้ผลแตกต่างกันในการดูแลที่แตกต่างกันนะคะอย่างสีแดงก็มีไลโคปีนใช่ไหมคะเอลลาจิกก็คือดูแลเรื่องต่อมลูกหมากและหัวใจนะคะแอนโทไซยานินดูแลเรื่องสมองและดวงตาเห็นไหมคะ แล้วสีส้มล่ะคะ hesperidin เบต้าแคโรทีนเห็นไหมคะมันจะมีสารภูมิคุ้มกันที่ดูแลดวงตาซึ่งทั้งหมดนี้ได้อยู่ในไฟโตเบรนของเรานะคะแล้วมีผักผลไม้รวมถึง23ชนิดด้วยกันนะคะเห็นไหมคะเนี่ย นะคะรวมแล้ว23ชนิดเห็นไหมบรอกโคลีบลูเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่ อะไรรี่เนี่ยก็คือคุณสมบัติของวิตามินซีสูงมากแค่เราไปซื้อหนึ่งอย่างมาทานราคาก็สูงมากแล้วใช่ไหมคะแต่เนี่ยอยู่ในกลุ่ม นี้ทั้งหมด23ชนิดอยู่ในเซ็ต3เม็ดของเรานะคะนี่ค่ะ อีกตัวเลยค่ะที่ขาดไม่ได้เรื่องการปรับระดับฮอร์โมนนะคะแล้วรื้อระบบเผาผลาญที่พังการพังของฮอร์โมนหรือระบบเผาผลาญจะเกิดขึ้นจากลำไส้ค่ะสวยยันไส้นะคะหรือ สมองของเราเนี่ยสมองที่สองเริ่มต้นที่ลำไส้ หรือเรียกว่า gut brain link ก็คือสมองลิงก์กับลำไส้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายลำไส้ไม่ดีการลดน้ำหนักการลดไขมันของเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะคะรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่จัดการเรื่องของระบบลำไส้หรือเสริมภูมิคุ้มกันหรือว่ารื้อระบบฮอร์โมนค่ะตัวนั้นก็เรียกว่า fiber powder ค่ะ fiber powder เนี่ยนะคะมันจะมีตัวพรีไบโอติกนะคะตัวพรีไบโอติกเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูแลนะคะตัวนี้จะเป็นตัวพรีไบโอติกและไฟเบอร์นะคะวันนี้ทุกท่านจะได้รู้จัก3ตัวนะคะก็คือไฟเบอร์พรีไบโอติกและโปรไบโอติกนะคะ ตัว Coach Gina จะเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะกลุ่มจุลินทรีย์ตัวดีนะคะหรือพรีไบโอติกเนี่ยเป็นอาหารของโปรไบโอติกนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะจุลินทรีย์กลุ่มร้ายจะชอบอาหารพวกเนื้อสัตว์นะคะจุลินทรีย์กลุ่มก้ำกึ่งจะชอบอาหารที่เป็นแป้งและน้ำตาลจะสังเกตได้ว่าคนอ้วนคนมีไขมันเยอะก็จะชอบพวกประเภทอาหารที่มีไขมันแทรกและจะชอบทานของหวานและแป้งจริงไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้การทาน fiber powder ตัวนี้ก็จะไปช่วยกำจัด จัดการกับจุลินทรีย์กลุ่มร้ายค่ะที่มันมีเพิ่มมากขึ้นในร่างกายเนี่ยเราจะไปช่วยในเรื่องของการลดอาการการดูดซึมที่มันจะไปทำให้ไขมันของเราไปเก็บนะคะซึ่งตัว fiber powder ตัวนี้ทำงานได้ดีในเรื่องของการไปดูแลเรื่องระบบกระบวนการเผาผลาญค่ะ เพิ่มภูมิคุ้มกันถึง 90% ย่อยและดูดซึมสารอาหารดีขึ้นค่ะ แล้วขับถ่ายดีขึ้นค่ะลดสารพิษด้วยแล้วมีการสังเคราะห์วิตามินบีกรดโฟลิกลดความเสี่ยงเรื่องการมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตัวที่สองที่เราอยากจะให้ท่านรู้จักอีกตัวหนึ่งก็คือไฟเบอร์เบรน ตัวนี้ทำงานกับไฟเบอร์ตะกี้นะไฟเบอร์ตะกี้เป็นไฟเบอร์น้ำจะอยู่ในกลุ่มของจุลินทรีย์แต่ไฟเบอร์เม็ดจะมาดูแลกำจัดเรื่องของลำไส้โดยตรงค่ะ ซึ่งไฟเบอร์เบรนจะมีใยอาหาร2ชนิด ใยอาหารตัวแรกเรียกว่าใยอาหารละลายน้ำใยอาหารตัวที่2เรียกว่าใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำมันแตกต่างกันอย่างไรคะตัวละลายน้ำจะช่วยดูดซึมน้ำตาลค่ะ ช่วยดูดซับ น้ำตาลไขมันทำให้น้ำตาลและไขมันเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดได้ช้าลงและน้อยลงค่ะเพราะฉะนั้นมันจะไปเพิ่มมวลอุจจาระสังเกตว่าใครทานไฟเบอร์เนี่ยระบบขับถ่ายจะดีขับถ่ายเป็นเวลาและจะขับถ่ายมากกว่า2ครั้งต่อวันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา สวยยันไส้เนี่ยสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้เนี่ยการลดน้ำหนักก็จะง่ายขึ้นนะคะเส้นใยไม่ละลายน้ำจะช่วยกวาดของเสียที่หมักหมมค่ะ ออกจากร่างกายนะคะแล้วลดความเสี่ยงเรื่องการเป็นมะเร็งลำไส้เบาหวานและกระตุ้นระบบขับถ่ายได้ดีค่ะ ผ่านไป2ขั้นตอนของการดูแลด้วยคอร์ส GST Slim Up แล้วนะคะต่อมาค่ะคอร์สเรายังดูแลในขั้นตอนที่3ก็คือ3ค่ะพัฒนากล้ามเนื้อค่ะลดอายุเซลล์เราจะทำอย่างไรเพื่อให้พัฒนากล้ามเนื้อลดอายุเซลล์แน่นอนค่ะกล้ามเนื้อเกิดจากโปรตีนโปรตีนก็คือตัวช่วยในเรื่องของการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากมีมวลกล้ามเนื้อเราไปออกกำลังกายได้ไหมการออกกำลังกายเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงค่ะ แต่ไม่ได้มีผลที่เป็นนัยยะสำคัญของการเพิ่มกล้ามเนื้อนะ ถ้าเกิดว่าเราทานโปรตีนไม่ถึงเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็จะสูญสลายได้จากการออกกำลังกายนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ออกกำลังกาย คุณก็ต้องเสริมโปรตีนค่ะหรือไม่ออกกำลังกายถ้าคุณอยากได้กล้ามเนื้อคุณก็ต้องทานโปรตีนค่ะทีนี้วิธีการเลือกโปรตีนมันก็จะมาจากแหล่งไหนบ้างเนื้อนมไข่ค่ะ ถั่วเนื้อนมไข่ถั่วเนื้อนมไข่เพราะฉะนั้นแล้วโปรตีนที่ทำจากพืช ก็จะ ดีกว่าโปรตีนที่ทำจากเนื้อสัตว์ตรงที่มันย่อยง่ายค่ะทุกคนและก็มีกากใยของเสียน้อยกว่านั่นเองโปรตีนนะคะมีหน้าที่ของการเสริมซ่อมสร้างร่างกายค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ระบบเตาเผา ของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วโปรตีนของเรานะมีกรดอะมิโนครบทั้งหมด9ชนิดค่ะกินแล้วเนี่ยสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ทันทีสำคัญที่สุดค่ะมันย่อยง่ายดูดซึมใช้ได้ทันทีแล้ว 0% คอเลสเตอรอลด้วย และอย่าลืมค่าตรงนี้นะคะค่า PDCAAS หมายถึงอะไรค่า PDCAAS หมายความว่าการดูดซึมต่อหน่วยของโปรตีนค่ะหมายความว่าคุณได้โปรตีน1ช้อนมี8กรัมถ้าค่า PDCAAS เท่ากับ1หมายความว่าเราดูดซึมได้หมดทั้ง8กรัมเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยสำคัญมากเวลาเราจะเลือกทานโปรตีนสักชนิดหนึ่งให้โปรด เลือกดูค่า PDCAAS เป็นหลักสำคัญด้วยนะคะเราก็คงรู้ว่าโปรตีนมีประโยชน์มากมายในการดูแลร่างกายนะคะเนี่ยค่ะแล้วเราควรจะทานโปรตีนเท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอสำหรับการลดน้ำหนักนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ย1กรัมต่อ1น้ำหนัก1กิโลค่ะแต่ถ้าวันนี้เราต้องการที่จะลดไขมันเราต้องการเสริมมวลกล้ามเนื้อต้องการลดน้ำหนักแน่นอนค่ะต้องอยู่ที่น้ำหนักตัวเป็นหลักแต่ต้องไม่ต่ำจาก 1.2 กรัมถึง 1.6 กรัมได้เลยนะคะถ้าต้องการสร้างซิกแพคนี่ 1.5 ถึง 1.6 ได้เลยค่ะการเลือกรับประทานโปรตีนที่เพียงพอและเหมาะสมเนี่ยมันก็ส่งผลนะคะว่าคุณโฟกัสจุดไหนเช่นกันนะคะต่อมาค่ะโปรตีนของเรานะคะปัจจุบันนี้มีถึง5รสชาติด้วยกันนะมีส่วนผสมจากพืช3ตัวหลักๆก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองถั่วพีและข้าวสาลีค่ะซึ่งเป็นโปรตีนจากพืชทั้งหมดนะคะอันนี้อัตราสัดส่วนที่กินเหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ทีนี้เรามาดูการโฟกัสค่ะถ้าคุณต้องการลดไขมันแน่นอนค่ะคุณต้องเน้นโปรตีน มากที่สุดเห็นไหมคะรองลงมาเป็นไขมันและเป็น carb ก็คือเป็นแป้งแต่ถ้าคุณต้องการ maintain คงน้ำหนัก ก็คือคุณจัดจานเป็นส่วน3ส่วนเลยเห็นไหมคะโปรตีนไขมันและ carb balance กันแต่ถ้าคุณต้องการ build body หรือเพิ่มน้ำหนักแน่นอนค่ะคุณต้องเพิ่ม carb นะคะแล้วตามมาด้วยไขมันและโปรตีนเห็นไหมคะอัตราส่วนของการลดน้ำหนักของการเสริมโปรตีนไม่เท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราควรจะรู้วิธีการดูแลนะคะ การลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีของเราด้วยแน่นอนค่ะถ้าคุณต้องการกล้ามเนื้อที่ดี วิตามินรวมเกลือแร่รวมและสารสกัดจากพืชก็ขาดไม่ได้นะคะเพราะว่ามีส่วนของการดูแลการลดการอักเสบ ถ้ากล้ามเนื้อเราอักเสบเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะสูญสลายนะคะแทนที่มันจะเสริมกล้ามเนื้อเนี่ยมันกลับทำให้กล้ามเนื้อลดลงเพราะฉะนั้นตัวไฟโตเบรนถึงเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยได้ดีนะคะสำหรับคนที่ต้องการ build body ต้องการลด พวกเซลลูไลท์ในร่างกายและก็ต้องการเพิ่ม พวกกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อสีแดงและกล้ามเนื้อสีขาวนะคะนั่นก็คือช่วยตัวนี้ค่ะ CLA 500 ค่ะช่วยร่างกายเผาผลาญพลังงานจากไขมันได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะลดปริมาณไขมันได้มากยิ่งขึ้นที่สำคัญกล้ามเนื้อขาวที่เป็นส่วนเกินที่เป็นเซลลูไลท์หรือเพลๆจะได้ลดออกไปแล้วเหลือแต่กล้ามเนื้อสีแดงที่เราปรารถนาต้องการนะคะแล้วลดการสูญเสียมวลกระดูกได้ด้วยสำหรับ CLA 500 นะคะ ต่อมาค่ะ4แล้วนะคะ ส่วนที่4ก็คือส่วนของการปรับฮอร์โมนค่ะทุกคน เราจะต้องหลังจากที่เราลดไขมันเก่าให้หายไขมันใหม่ไม่เพิ่มนะคะ เราปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วนะคะ เราเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้ว เราก็ต้องมาปรับสมดุลและพฤติกรรมการบริโภค เรื่องการเข้าใจเรื่องสารอาหารที่สมดุลค่ะ หลายๆ ครั้งใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้จะเลือกทานยังไง แค่เลือกจะทานไข่สักหนึ่งฟองเนี่ย ถ้ามันเป็นไข่ต้มมันก็จะ70แคลอรี่ ถ้าผ่านมาเป็นไข่ดาวก็150ถ้าผ่านไปเป็นไข่เจียวมันก็250เห็นไหมคะ และแต่ละวันเนี่ยเราควบคุมพลังงาน หรือไม่สามารถควบคุมแคลอรี่ในร่างกาย ที่เราจะทานเข้าไปได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานไม่ได้ เรามีวิธีการปรับสมดุลโดยใช้สารอาหารทดแทนค่ะ สารอาหารทดแทนที่ชื่อว่า Body Key ค่ะ มันจะสะดวกค่ะ พกพาง่าย แคลอรี่ต่ำ สารอาหารครบ ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วเราสามารถที่จะคำนวณสารอาหารออกมาได้เลยนะคะ 220 แคลอรี่ ถ้าต่ำกว่า 200 เขาเรียกเครื่องดื่มนะคะ ไม่เรียกอาหาร อย.องค์การอนามัยโลกบอกว่า ถ้าสารอาหารที่ให้พลังงานเนี่ย ถ้าต่ำกว่า 200 เขาเรียกเครื่องดื่มไม่ใช่อาหารนะคะ มันต้องอยู่ระหว่าง 200 ถึง 400 แคลอรี่ค่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้เรามาดู Body Key ค่ะ Body Key ของเรานะคะ ให้คุณค่าโภชนาการสารอาหารครบถ้วน แล้วอย.ก็ยังการันตีว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทดแทนมื้ออาหารได้จริงๆ เพราะมันสมดุลทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ค่ะ แล้วมังสวิรัติทานได้นะคะ ฮาลาลทานได้ ปราศจากไขมันทราน ปราศจากกลูเตนหรือสารที่เป็นสารกันบูดนะคะ แล้วให้ความหวานจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็โปรตีนของเราเนี่ยมากถึง 17 กรัมใน 1 ซองนะคะ แล้วยังมีคาร์โบไฮเดรตไขมัน วิตามินเกลือแร่ครบถ้วนที่สมดุลนะคะ ท่านดูตามฉลากด้านบนได้เลยเห็นไหมคะ ครบถ้วนตามนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน 4 รสชาติค่ะ มีกลิ่นกาแฟนะคะ กลิ่นชานม กลิ่นโกโก้ และกลิ่นกล้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วถ้าเรามาเทียบกับการให้สารอาหารที่สมดุลไหม กับใน1ซองเนี่ยให้สารอาหารเท่าไหร่ มันแพงหรือเปล่าในซองละ114 บาทเนี่ย ถ้าเทียบเท่านะ เทียบเท่าสารอาหารใน1ซองของบอดี้คีนะคะ ไข่ไก่ 17 ฟอง ถั่วลันเตา 5.5 ถ้วย นมนะคะ5ครึ่งกล่องนะคะ ส้ม 5 ผล ขนมปัง 5 แผ่น ถั่วเหลืองสุก 7 ถ้วย เนื้อวัวนะคะปลาทูน่า 3 กระป๋อง โยเกิร์ต 12 ถ้วย อกไก่ผักขม 8 ถ้วย ผักกาดหอมและเต้าหู้ 60 กรัม รวมกันแล้วสารอาหารพวกนี้ที่ถ้าเราต้องไปซื้อมาทานนะคะ 1,030 บาทค่ะ เทียบเท่าสารอาหารในซองนี้ในราคาแค่114 บาทค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ถูกดีและไม่แพงและให้สารอาหารครบถ้วนที่สมดุลด้วยค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเสริมนะคะสำหรับคนที่มีภาวะของอ่อนเพลียในช่วงลดน้ำหนักมีของเสียเยอะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ โค้ชจีน่าก็อยากแนะนำวิธีการปรับสมดุลในเรื่องของพลังงานและสารอาหารเพิ่มไปนะคะ โดยการที่เราใช้สารสกัดจากอัลฟาฟาที่อยู่ในแคนแมกดีค่ะ วิตามินดีจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับ และโคคิวเทนค่ะ จะให้พลังงานทุกอวัยวะของหัวใจและการฟื้นฟูสำหรับคนเหนื่อยง่าย รู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียนะคะ แล้วรู้สึกว่าร่างกายเราเสียสมดุลเนี่ย ยิ่งคนสูงวัยอะค่ะ เหมาะมากสำหรับการเสริมโคคิวเทนไปด้วย แล้วก็ดูแลเรื่องของแคนแมกดี เสริมของเรื่องแคลเซียมแร่ธาตุไปด้วยในเรื่องของระยะการกระบวนการเผาผลาญก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม ในช่วงระหว่างที่เราขับของเสียและปรับระดับฮอร์โมน มีหลายๆ ครั้งนะคะที่เราไปใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบหักโหม แล้วบางครั้งเราใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบผิดวิธีมาก่อนนะคะ เช่นการ อดอาหารหรือแม้กระทั่งการเราทานยาสะสมมายาวนานเนี่ย ตัววิตามินซีและวิตามินบีเนี่ยค่ะ ก็จะไปช่วยในเรื่องของการขับสารพิษในตับและในไตได้นะ เพราะว่าตัวต่อต้านอนุมูลอิสระตัวนี้ค่ะ เวลาเรามีของเสียออกมาจากร่างกายมากๆเนี่ย เราต้องการพวกวิตามินเข้าไปทดแทนนะคะ และตัวที่ดูแลได้ดีที่สุดก็คือวิตามินซีจะช่วยลดผิวเปลือกส้มได้ดีด้วย แล้ววิตามินซียังมีคอลลาเจนทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งช่วงลดน้ำหนักด้วย ส่วนวิตามินบีก็จะช่วยเรื่องการคลายเครียดของระบบร่างกายค่ะ กระตุ้นการเผาผลาญให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น และควบคุมการทำงานผิดปกติของต่อมไร้ท่อและต่อมไทรอยด์ของเราทั้งหมดด้วยนะคะสำหรับวิตามิน B และ C ค่ะ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง อันนี้โค้ชจีน่าชอบส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่ช่วงที่ลดน้ำหนักและออกกำลังกาย อันนี้ใช้คำว่าลดน้ำหนักและออกกำลังกายดีกว่านะคะ ควรจะใช้โสมจิงเซงหรือโสมเย็นตัวนี้นะ เพราะว่าตัวโสมตัวนี้จะลดอาการตึงเครียด และเสริมการไหลเวียนของออกซิเจนและโลหิตได้ดีค่ะ มันเหมือนการเสริมตัวหยินหยางลงไปในร่างกายสำหรับคนที่ลดน้ำหนักและต้องการออกกำลังกายไปด้วยร่วมด้วยนะ มันทำให้กระปรี้กระเปร่าและสมองของเราก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่5ค่ะ เราหลังจากลดน้ำหนักกันแล้วนะคะ สุขภาพดีแล้วนะคะ ลดไขมันเก่าหายไขมันใหม่ไม่เพิ่มนะคะ ข้อที่2ค่ะ เราดูแลเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนไปแล้ว เราดูแลในเรื่องของการเสริมมวลกล้ามเนื้อไปแล้ว เราดูแลในเรื่องของการรื้อระบบฮอร์โมนไปแล้วนะคะ4ส่วนครบแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อที่5ค่ะ ทำอย่างไรคะหลังจากที่เราลดน้ำหนักแล้ว ขอให้มันเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย ที่เราจะไม่กลับมาอ้วนอีก แน่นอนค่ะ เราต้องเรียนรู้วิธีการลดน้ำหนักแบบสุขภาพดี สุขภาพดีและสมบูรณ์สูงสุดที่จะไม่กลับมาโยโย่ด้วยการเติมสารอาหารในทุกๆวันในมื้อเช้าค่ะ ให้เราได้โปรตีนวิตามินเกลือแร่ที่ครบถ้วนนะคะ แล้วคุณทานเชคชุดมื้อเช้าชุดนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยคงน้ำหนักได้เบนเทนร่างกายได้ลดน้ำหนักได้ดีค่ะ และจะทำให้เราไม่กลับมาอ้วนอีกนะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ สุดท้ายเรามาสรุปที่6ปัจจัยของการลดน้ำหนักไม่ลง อาจจะต้องมารีเช็คกันใหม่ในเรื่องของกิจกรรม พฤติกรรมการกิน ความเครียด หรือการนอนหลับ หรือประเภทของอาหารค่ะ วันนี้ทัศนคติก็สำคัญนะทุกคนนะคะ สุดท้ายก่อนจบโค้ชก็อยากจะให้ดูภาพ before after ของตัวโค้ชเองนิดนึงนะคะ และทีม ลูกเทรนของโค้ชที่ดูแลนะคะโค้ชจีน่าสมัยอายุ 30 ปัจจุบันนะคะ 46 แตกต่างกันมากเลยใช่ไหมคะ ของโค้ชเดวิดสมัย 25 ตอนนี้